สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณค่ะ รายการที่ทางสื่อมวลชนเสียงสันติผลิตขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อที่จะส่งถ้อยคำหนุนใจ ถ้อยคำแห่งความหวัง และส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์แก่คุณผู้ฟังท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ คุณผู้ฟังคะ บทเพลงที่ทางทีมงานได้คัดสรรและส่งผ่านถึงคุณผู้ฟัง ก็ด้วยความรักและความห่วงใย คงจะช่วยบรรเทาใจที่สิ้นหวังเป็นทุกข์ของคุณผู้ฟังได้บ้างเช่นกันนะคะ ในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace คุณผู้ฟังจะได้รับฟังประสบการณ์จากผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รวมถึงความเชื่อความวางใจในพระเจ้า และการช่วยเหลือของพระองค์ จากคริสตชนต่างสาขาอาชีพ ทั้งที่เป็นผู้นำและเป็นสมาชิกทั่วไปค่ะ เรื่องราวสาระข้อคิดจากรายการ จากบุคคลแห่งสันติสุข ที่ทางรายการได้ไปสัมภาษณ์ ชีวิตของคริสตชนแต่ละท่านมานั้น ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด คงจะช่วยคุณผู้ฟังได้รู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียด ความวิตกกังวลไปได้บ้างนะคะ และในช่วงของเล่าสู่กันฟัง ก็เป็นช่วงที่น่าสนใจน่าติดตามค่ะ คุณผู้ฟังจะได้ฟังเรื่องราวจากบุคคลทั่วไป ที่ได้รับผลกระทบจากภัยของโควิดนี้ ซึ่งก็จะช่วยคุณผู้ฟังรับรู้ว่า คุณผู้ฟังไม่ได้รับผลกระทบเพียงคนเดียวค่ะ คุณผู้ฟังไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้ทุกคนเดียว ผู้คนที่อยู่ในโลกใบนี้ดำเนินชีวิตสู้วิกฤตโควิดไปกับคุณผู้ฟังด้วยค่ะ แต่ต่างกันที่ว่า บางคนอาจจะได้รับผลกระทบโดยตรง บางคนโดยอ้อม บางคนถูกกระทบมาก บางคนถูกผลกระทบน้อยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทีมงานเสียงสันติขอส่งความรักและความห่วงใยมายังคุณผู้ฟังผ่านเสียงเพลงก่อนค่ะ และเราจะกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ในช่วงต่อไปค่ะ ติดตามนะคะว่าบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้จะเป็นใครค่ะ
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของรายการในวันนี้ เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่สัตย์ซื่อท่านหนึ่งค่ะ ท่านมีตำแหน่งเป็นศิษยาภิบาลกลุ่มผู้ใหญ่ คริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ค่ะ อาจารย์ทเวศ ชัยศิลป์ค่ะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดที่เชื้อไวรัสแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนี้ อาจารย์ทเวศได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใด และในด้านใดบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
ครับก็ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนชอบออกไปข้างนอกครับแล้วก็ชอบไปจิบกาแฟนั่นนี่ตอนนี้พอโควิดมานี่คือต้องจำกัดบริเวณแล้วก็อยู่แต่อยู่แต่บ้านหรืออยู่แต่โบสถ์นะครับแล้วก็ไปออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนกับยังไม่ปลอดภัยนี่ครับแล้วก็ส่วนของของคริสตจักรแล้วก็หน้าที่การงานก็คือว่าเราก็ไม่สามารถที่จะพบเจอกันได้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นออนไลน์เพราะว่าปกติกลุ่มเซลล์ที่ดูแลอยู่ในกลุ่มในคริสตจักรพันธกิจก็คือกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มสวเนาะเราเน้นกันที่มาเจอกันแล้วก็สร้างสัมพันธ์กันและกันแล้วก็ร้องเพลงนมัสการอะไรเงี้ยพอโควิดมานี่คือไม่ได้มาโบสถ์กลุ่มก็ไม่ได้ทำด้วยทำให้พี่น้องก็ไม่สามารถมาหากันได้แล้วก็ปกติก็จะชอบไปเยี่ยมเยียนพี่น้องตามบ้านใช่ไหมครับพอโควิดมาเราก็เลยเหมือนกับว่าขอโทรศัพท์เอาได้ไหมเพราะว่าไปหากันไม่ได้แล้วก็เขาก็แบบอาจจะมีผู้สูงอายุหรือว่ามีมีมีคนที่มีกลุ่มเสี่ยงอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเราก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปหาเขามันก็เหมือนกับได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับแล้วก็ปกติก็จะแบบกลับไปบ้านอะไรเงี้ยเพื่อไปเยี่ยมแม่แล้วก็พี่สาวที่จังหวัดน่านนะครับตอนนี้ก็คือเดินทางข้ามจังหวัดลำบากไม่ได้เลยก็หวังว่ามันจะเมื่อสถานการณ์คลี่คลายจะได้เดินทางได้นะครับ
คุณผู้ฟังคะ จากผลกระทบที่อาจารย์ทเวศชัยศิลป์ได้รับจากวิกฤตโควิดนั้น อาจารย์ทเวศมีการปรับตัวเอง ปรับความคิด และวิธีการให้สอดคล้องกับวิธีการดำเนินชีวิต ทั้งในด้านส่วนตัว และด้านที่ต้องรับผิดชอบของงานคริสตจักรอย่างไรบ้าง และอาจารย์ทเวศมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องนั้นๆอย่างไร ไปฟังกันค่ะ
ถ้าเราออกไปไหนไม่ได้ตอนนี้ก็พึ่งเทคโนโลยี <laughs> ก็คือโดยเฉพาะการที่ถ้าเราจะทำกลุ่มหรือว่าทำพบเจอกันเราก็ผ่าน ไลน์ ตอนนี้ ไลน์ Call อีกอันหนึ่งก็คือพยายามเหมือนกับอัปเกรดพี่น้องในคริสตจักรนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่ผมดูแลก็คือให้เขาพัฒนาตัวเองในการที่จะใช้ Zoom นะครับตอนนี้เราก็เริ่มต้นใช้ Zoom ในการที่จะพบเจอกันทุกบ่ายวันอาทิตย์นะครับโดยการเหมือนกับทำกลุ่มย่อยอะครับทำกลุ่มเซลล์แล้วก็มีการนมัสการมีการแบ่งปันมีมีการที่จะอธิษฐานเผื่อกันในซูมเลยก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็เหมือนกับพี่น้องก็ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ทำให้เราได้เจอกันในซูมก็ยังดีนะครับก็หวังว่าพี่น้องจะได้รับการหนุนใจและท้าทายแล้วก็บอกว่าคือจริงๆเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราจะเราจะอยู่ในปัญหานี้นานนานขนาดไหนเนาะแต่ว่าให้พี่น้องเขารู้สึกว่าเขาก็ต้อง active ขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้าใครที่ทำไม่เป็นเราก็พยายามไปสอนเขาแล้วก็แนะนำเขาว่าเออจริงๆมันไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะพัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็อย่าให้อายุมาเป็นอุปสรรคนะครับพี่น้องเราผมหนุนใจว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะเผชิญแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับสำหรับส่วนตัวก็คือตอนนี้ก็คือพยายามที่จะ save ตัวเองในการไม่ได้ออกไปข้างนอกเยอะเนาะถ้ากินข้าวก็คือซื้ออาหารข้างนอกมาทานแล้วก็ออกกำลังกายก็คือเป็นฟิตเนสที่บ้าน
โลกนี้ของพระบิดา อย่ามือข้างเงี่ยหูฟัง ได้ยินบทเพลงธรรมชาติบรรเลง เสียงเพลงโลกสวยงาม โลกนี้ของพระบิดา ปรึกษาสองประสานเพลง แสงทองส่องมาอุบบนขาวพราวตาสรรเสริญบูชาพระเจ้า โลกนี้ของพระบิดา สรรพสิ่งดีงามสำแดง ท้องนาพงพีเต็มด้วยพระฤทธีทรงตรัสกับข้าทุกแห่ง โลกนี้ของพระบิดา อย่าให้ข้ากังวลใจ แม้ความผิดบาปร้ายเกิดมากเพียงใด แต่พระเจ้าทรงปกครอง โลกนี้ของพระบิดา ข้าตรึกนึกในกมล ราชกิจนานาปรากฏในนภา กันพาป่าไม้สายชน โลกนี้ของพระบิดา สรรพสิ่งดีงามสำแดง ท้องนาพงพีเป็นด้วยพระฤทธีทรงตรัสกับข้าทุกแห่ง ท้องนาพงพีเต็มด้วยพระฤทธี ทรงตรัส กับข้าทุกแห่ง
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้เราไปฟังกันค่ะว่า ผู้คนมากมายที่ดำเนินชีวิตในภาวะที่ไม่ปกติเหมือนเรานั้น ได้รับผลกระทบในด้านใดบ้าง และมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ ผลกระทบของนักศึกษาอย่างเรานะคะ ก็คงจะไม่พ้นด้านการเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาการหมดไฟในการเรียน เบื่อในการเรียนนะคะ ในเมื่อสถานการณ์แล้วก็ปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เราก็ต้องรู้จักการปรับตัวค่ะ เราก็ลองหาอะไรทำให้ทำให้เราผ่อนคลาย เช่นว่าจะเป็นการดูซีรีส์ การฟังเพลงนะคะ หาอะไรที่ทำให้สมองของเราปลอดโปร่งนะคะ และอีกอย่างนะคะ ถ้าเราคิดในด้านบวกค่ะ ว่าเวลานี้นะคะ จะทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น เราลองทำในสิ่งที่เราอยากทำมาตลอดนะคะ แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำ หรือว่าเราไม่มีเวลาทำนะคะ เราก็สามารถใช้โอกาสนี้ สามารถใช้เวลานี้นะคะ ทำในสิ่งนั้นนะคะ อีกอย่างนะคะ คือเรามีเวลาให้คนในครอบครัวของเรามากขึ้นค่ะ ได้อยู่กับคนในครอบครัวของเรามากขึ้นค่ะ
ผลกระทบที่ได้นะครับก็คือหนึ่งก็คือการดำเนินชีวิตนะครับผมก็ดำเนินชีวิตก็คือเราไม่สะดวกสบายเหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องคอยระหวาดระแวงต่างๆนะผมก็อย่างที่สองเลยก็คือการเรียนออนไลน์นะผมบางวิชาเราต้องปฏิบัติแต่เรากลับไม่ได้ปฏิบัตินะผมครับผมการปรับตัวนะผมก็คือเราต้องป้องกันตัวเองนะผมแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็ป้องกันตัวเองและคนอื่นนะผมไปไหนมาไหนก็ใส่แมสแล้วก็มาล้างมือบ่อยๆนะผมดูแลตัวเองนะผมแล้วก็ส่วนการการเรียนก็คือเราก็ต้องทบทวนกับตัวเองให้มากๆครับผม
ผลกระทบที่ได้รับนะครับก็คือว่า งานพาร์ทไทม์ที่ทำก็โดนลดชั่วโมงแล้วก็การเรียนก็จากการ onsite ก็เป็นออนไลน์แล้วก็กิจกรรมทุกอย่างในมอก็เป็นออนไลน์หมดเลยไม่ได้เจอหน้าน้องๆไม่ได้เจอหน้าเพื่อนๆในส่วนของการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ก็คือเราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ต้องสวมแมสตลอดดูแลตัวเองดูแลสุขอนามัย
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou
คุณผู้ฟังคะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่นั้น คนทั่วโลกพี่น้องชาวไทย รวมถึงตัวเราเองด้วยนั้น ก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยการดูแลปกป้องตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งนับวันจะแพร่ระบาดรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ และตอนนี้เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่กับเจ้าเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์ค่ะ คือโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโควิดสายพันธุ์อินเดียค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อได้รวดเร็วกว่าสายพันธุ์ที่ผ่านมาค่ะ ในประเทศไทยเรานี้ยังคงต้องเฝ้าระวังกันมากเป็นพิเศษ ก็เนื่องจากมีแนวโน้มของยอดผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้มากยิ่งขึ้นและอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งจากแหล่งข้อมูลทางการแพทย์ทำให้เราทราบว่าการรับวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าอย่างมีประสิทธิภาพนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่จะสามารถช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราและสังคมได้ค่ะในเวลานี้ คุณผู้ฟังคะ แม้สถานการณ์ที่เป็นอยู่จะส่งผลให้ผู้คนมากมายเกิดความกลัวและวิตกกังวล ซึ่งส่งผลทำให้ขาดความชื่นชมยินดีในจิตใจ อาจารย์ทเวชชัยศิลป์ก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะที่มีความรู้สึกไม่ต่างจากคนทั่วไป แต่ในที่สุดอาจารย์ทเวชก็สามารถดำเนินชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขในใจได้ ไปฟังกันค่ะว่าอาจารย์มีวิธีการหรือแนวคิดอย่างไร จึงสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้
เราอย่าโฟกัสที่ปัญหานะครับผมจะหนุนใจพี่น้องสมาชิกเสมอว่าถ้าเรามองที่ปัญหาเนี่ยเราเราก็จะเครียดเราก็จะแบบแก้ปัญหาไม่ตกสักทีแล้วก็รู้สึกว่าข้อมูลอะไรทั้งหลายที่เรารับมาเนี่ยมันจะล้นความคิดของเราแล้วทำให้เราวิตกกังวลผมก็ใช้วิธีในการที่จะนานๆทีก็ออกไปข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยอาจจะไปจิบกาแฟข้างนอกที่ร้านที่มันแบบเปิดโล่งอย่างเงี้ยเนาะชื่นชมกับธรรมชาติการทรงสร้างของพระเจ้าก็ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าแล้วก็ให้พระคำของพระเจ้านำในความคิดของเรา นะครับแม้สถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเจออย่างนี้มันยังหาทางออกไม่ได้พระคำของพระเจ้าเป็นคำตอบแล้วก็พระเจ้าไม่เคยช้าไม่เคยสายแต่พระเจ้ามาทันเวลาเสมอทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องเรื่องอะไรก็ตามที่พี่น้องเจอนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะมีทางออกให้กับท่านเมื่อท่านมองไปที่พระเจ้านะครับแล้วก็ให้ความคิดของท่านจดจ่อที่พระคำของพระองค์นะครับ
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณกันแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับฟังรายการกระทั่งจนจบรายการ ช่วงท้ายนี้ให้เราไปฟังถ้อยคำแห่งการหนุนใจ จากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace อาจารย์ทเวชชัยศิลป์กันค่ะ
ครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่จะอยู่ในสถานการณ์โควิดที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ทั่วโลกก็เผชิญกับเราเหมือนกันนะครับแต่เราที่เป็นผู้เชื่อเราที่เป็นคริสเตียนพี่น้องเรามีความหวังในพระเจ้านะครับสุดเอื้อมมือของมนุษย์คือคำตอบที่มาจากพระเจ้าเนาะผมจะใช้เวลาและก็หนุนใจสมาชิกด้วยพระคำข้อหนึ่งจากพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามนะครับเป็นการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าและรู้ว่าพระเจ้าคือพระผู้เลี้ยงของเรานะครับพระเจ้าคือผู้ที่ดูแลเราได้แล้วก็พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่นำเราในทุกๆทางเนาะแม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์นะครับจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะดูแลในชีวิตของเราได้นะครับเพราะบางทีความช่วยเหลือของมนุษย์หรือว่าความคิดของเราก็จำกัดเนาะแต่ว่าในพระเจ้าไม่มีความจำกัดในพระเจ้ามีการช่วยเหลือและในพระเจ้ามีทุกสิ่งให้กับท่านนะครับเพียงแต่ว่าให้ท่านมองไปที่พระองค์และรู้ว่าพระองค์คือพระผู้เลี้ยงที่ดีในชีวิตของท่านแม้ครอบครัวของท่านกำลังเผชิญกับวิกฤตโควิดอย่างไรนะครับผมหนุนใจว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งและเป็นคำตอบเดียวในชีวิตของท่านและผมอยากจะท้าทายว่าให้เราพึ่งพาให้เรามองไปที่พระองค์ให้เราตีสนิทกับพระองค์ให้เราเรียนรู้ที่จะฟังเสียงพระองค์ว่าแต่ละวันพระเจ้าจะนำเราอย่างไรและเราสามารถจะผ่านเผชิญสถานการณ์วิกฤตโควิดครั้งนี้ไปได้แน่นอนนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้อง
คุณผู้ฟังคะ เวลาของรายการใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ ทางรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทเวชชัยศิลป์ ศิษยาภิบาลกลุ่มผู้ใหญ่ คริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ให้ข้อคิดดีๆ พร้อมส่งมอบสันติสุขของพระคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟังผ่านถ้อยคำแห่งการหนุนใจในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ การดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ไม่ง่ายค่ะ โดยเฉพาะการดำเนินชีวิตที่อยู่ร่วมกับเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เรามองไม่เห็น ให้เราป้องกันการติดเชื้อกันอย่างจริงจัง และมีวินัยนะคะ เช่น การสวมหน้ากากอนามัย การรักษาระยะห่าง การล้างมือบ่อยๆ และอีกหลายๆอย่างที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ข้อแนะนำไว้ค่ะ ขอให้ชีวิตของคุณผู้ฟังอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ที่พระองค์จะปกป้องดูแลทุกคนจากสิ่งร้ายต่างๆ จากเชื้อโรคร้ายที่จะไม่สามารถกล้ำกลายเข้ามาในร่างกายและชีวิตของคุณผู้ฟังได้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิต ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เช่นต้องการอาหารของใช้ประจำวันต่างๆ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาได้เป็นกรณีพิเศษได้เลยค่ะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของต่างๆ ให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นนะคะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติค่ะ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำที่หนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขของพระคริสต์ให้แก่คุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมใกล้ชิด ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป บางคราวต้องผ่านความทุกข์มืดมัวบางคราวโศกเศร้าบางเกิดความกลัว บางคราวราบรื่นชื่นใจยินดี พระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที พระคริ สต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไป ไม่ว่า จะนำสู่ตำบลใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ครั้นเสร็จ การงานต้องลาจากโลกจิตใจ พ้นทุกข์พ้นความเศร้าโศก เพราะข้า จะได้อยู่เมืองสวรรค์ กับองค์พระคริสต์เป็นนิจ นิรันดร์พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที เต็มใจ เดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำ ทุกที